สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับสรุปข่าวสโมสร Manchester United ครับก็จัดให้กับแฟนแมนยูบ้างนะครับ เมื่อวานนี้นะครับผมไม่ได้ทำให้กับแฟนแมนยูนะครับ ภารกิจเยอะมากจริงๆนะครับ ในช่วงของการเตรียมเปิดเรียนนะครับ เมื่อช่วงเช้าผมก็ไปเตรียมนะครับ คณะกรรมการที่จะประเมินโควิดนะครับ ฉะนั้นการเปิดโรงเรียนนะครับไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องทำตามมาตรการถึง 44 ข้อนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเล่าให้ฟังเนาะ ถ้าคนเป็นครูจะต้องเตรียมโรงเรียนอย่างนี้แหละ 44 ข้อมีรายละเอียดเยอะมาก พรุ่งนี้เข้ามาประเมินตอน 9:30 นครับ ก็เลยไม่มีเวลาทำข่าว วันนี้จัดข่าวให้กับแฟนแมนยูก่อนนะครับ ต้องขออภัยที่ทำให้รอนะครับ ข่าวใหญ่ของ Manchester United ในช่วงเย็นนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของเจดอนซันโช เรื่องราวของการที่จะถูก drop เรื่องราวของการเซ็นสัญญา เรื่องราวของคูลิบารี่ เรื่องราวของรูเบนดิอาส วันนี้นะครับจัดลึกๆให้นะครับ ข่าวเพิ่งออกมาใหม่ทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าวสรุปข่าวสโมสร Manchester United ช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่1นะครับ ผมเริ่มต้นด้วยเรื่องราวของเจดอนซานโชก่อนเลยนะครับ เรื่องราวของซานโชในวันนี้นะครับ กับคำว่าเตรียมขายนะครับ ดูเหมือนว่านะครับไมเคิลซอกนะครับ ก็คือมันเป็นความอดทนเนาะวันนี้ผมดูจากในข่าวในสื่อนะ ในสื่อพูดประมาณว่า ความอดทนกับซานโชของดอร์ทมุนด์เนี่ยมันลดลงไปเรื่อยๆนะครับ การ drop กำลังจะเป็นเหตุที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะครับ drop ซานโชไม่ส่งตัวจริงนะ แล้วการ drop นะมีเหตุผลด้วย เหตุผลเพราะว่าซานโชมาขอเองว่า เขาไม่มีกำลังพอจะเล่น 90 นาที เป็นเหตุผลที่ผมว่า มันต้องฟังหูไว้หูเนาะเพราะนักฟุตบอลเนี่ยมันต้องเล่น 120 นาทีอยู่แล้วไอ้ความฟิตระดับโลกนะครับนักฟุตบอลทั่วไปไม่ซ้อม 90 นาที จะต้องมีแรงถึง 120 นาทีอย่างน้อยนะครับ จริงๆอ่ะ มีหลายเรื่องมากเลยในรายละเอียดเชิงลึกนะ แต่ผมเอาสั้นๆพอว่า สโมสรบรูเซียดอร์ทมุนด์นะครับ จะขายซานโชในช่วงของซัมเมอร์นี้ให้กับแมนยูค่อนข้างที่จะเกือบแน่แหละ แต่ก่อนที่จะขาย ต้องลงโทษซานโชบ้าง ดัดความประพฤติบ้าง มันมีรายละเอียดเยอะครับลูเซียนฟาฟก็บอกเหมือนกันว่าบางทีซานโชก็ไม่ตั้งใจที่จะฟังแท็กติกที่เขาพูด เนี่ยครับไมเคิลซอกก็เหมือนกันก็บอกเหมือนกันว่าผู้อำนวยการฝ่ายกีฬาของดอร์ทมุนด์ก็บอกเหมือนกันว่า เด็กคนนี้เนี่ยคือเหมือนกับว่าผมไม่ได้โจมตีซานโชว่าไม่ดีนะเขาฝีมือเขาดีแต่พฤติกรรมต้องแก้ไขมันก็เหมือนกับสื่อที่แสดงออกมาก่อนหน้านี้แหละว่า ทางสโมสรโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับจะขายซานโชแน่ๆให้กับแมนยูแต่จะดัดนิสัยด้วยนะครับนี่คือรายละเอียดเชิงลึกที่เปิดเผยมาในวันนี้นะครับว่าจะ drop ในเกมบางเกมนะครับชัดเจนตามนี้นะครับ ซานโชราคา115ล้านปอนด์ถ้าแมนยูจะซื้อนะครับชัดเจนตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของพอพ็อกบานะครับแต่ไม่ใช่ประเด็นของการขายเพราะเราเห็นฝีมือของพอพ็อกบาไปแล้วนะครับว่าเขาคือ key man ของ Manchester United อย่างแท้จริงนะครับจากการเปลี่ยนตัวลงมาในการเปลี่ยนเกมให้กับแมนยูได้เรียกจุดโทษได้นะครับก็ตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่าคำชื่นชมของพอพ็อกบาเนี่ย เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆจากแฟนบอลแมนยูจากคนที่ดูฟอร์มจากตำนานที่สังเกตการเล่นนี่คือเรื่องที่ดีของพ็อกบาอะไรมันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยที่พอพ็อกบาจะต้องแสดงให้กับแฟนแมนยูเห็นในสื่อต่างประเทศกล่าวไว้นะครับว่า ความเชื่อใจ ตรงนี้สำคัญพ็อกบาจะต้องพิสูจน์ออกมานะครับว่าเขาต้องการอยู่กับสโมสร Manchester United ต่อไป ไม่ต้องการย้ายทีม นี่จะเป็นบทพิสูจน์สำคัญและจะเป็นสัญญาฉบับใหม่ และจะเป็นการการันตีความเป็นยอดนักเตะของตัวของพ็อกบาเองเพราะเขาคือยอดนักเตะอยู่แล้ว แต่เขาแค่บอกว่าจงรักภักดีกับสโมสรแค่นั้นแหละไอ้ประโยคนี้ เป็นประโยคที่แฟนแมนยูและสื่อต่างประเทศรอคำตอบจากพ็อกบา ชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือรายละเอียดลึกๆที่สโมสร Manchester United ต้องการจากพ็อกบานะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของบรูโน่ เฟอร์นันเดสและพอล พ็อกบาผมพูดบรูโน่ก่อนเนาะเพราะเราเห็นว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยเป็นนักเตะที่ Manchester United ขาดไม่ได้นะครับซึ่งวันนี้เองนะครับตำนานของนิวคาสเซิลอย่างอลันเชียเรอร์เนี่ย บอกเนาะ ไอ้คู่นี้เนี่ยมันคู่อันตรายชัดๆเลยนะครับคำว่าอันตรายเนี่ยก็คือคู่ที่ ใครจะมาต่อกรด้วยเนี่ยลำบากแน่นอนนะครับพ็อกบาเนี่ยเป็นหนึ่งในนักเตะระดับโลกที่ยอดเยี่ยมในตำแหน่งแดนกลางในตำแหน่งของเขาเราจะดูได้จากผลงานของเขาที่ผ่านมาเลยนะครับส่วนบรูโน่ เฟอร์นันเดสตอบโจทย์ทุกโจทย์อยู่แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยสามารถปรับตัวกับ Manchester United ได้อย่างรวดเร็วแล้วก็กลายเป็นนักเตะคนสำคัญของแมนยูนะครับเชลเลอร์ได้บอกนะครับว่า คู่กลางคู่นี้ ต้องให้เวลา ในการลงสนามที่บ่อยครั้งแล้วแมนยูจะต้อง มีรายละเอียดที่ชัดเจนกับการล้างพอพ็อกบาการล้างพอพ็อกบาได้มันก็จะเป็นการเสริมทัพให้กับ Manchester United แบบอัตโนมัติเลยว่าแดนกลางของแมนยูสุดยอดแล้วนะ แค่คุณหาหลังระดับโลก สไตรเกอร์ระดับโลกมาเสริม Manchester United ก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งระดับเลยแต่ถ้าคุณเสียพอพ็อกบาไปเนี่ยคุณต้องมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่นะครับและในสื่อยังบอกอีกนะครับว่าคู่นี้นะ เป็นคู่ที่ Manchester United จะขาดไม่ได้เลยลองลงดูนัดไหนก็ได้ที่ไม่มีพ็อกบากับบรูโน่ Manchester United จะเป็นยังไงนะครับนี่คือคำเปรียบเปยของอารันเชียเลอร์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอัสซูฟาตินะครับบางวันนะผมเลือกที่จะไม่เสนอข่าวอัสซูฟาตินะเพราะว่าค่าตัวของอัสซูฟาติเนี่ยมันโอเวอร์มากเลยนะครับ วันนี้ผมพอจะนำเสนอข่าวของอัสซูฟาติกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แต่ไม่ใช่การเป็นการเซ็นสัญญานะ เป็นเรื่องของ ค่าตัวในการ ฉีกสัญญา อัสซูฟาตินะครับจะย้ายจากบาร์เซโลนาได้ต้องจ่ายเงินทั้งหมด326ล้านปอนด์ มันเป็นสัญญาที่เขาเรียกว่าไงครับ ถ้าคุณเซ็นนะ คุณก็จะอยู่กับสโมสรบาร์เซโลนาตลอดไปเลย เพราะจะไม่มีสโมสรไหนยื่นค่าตัวของคุณในระดับ326ล้านปอนด์แน่นอนนะครับคือเขากันท่าทุกทีมอะ นักเตะวัย17ปีเนี่ยก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งนะครับที่เล่นฟุตบอลได้เก่งมากแต่อย่าลืมว่านี่มันสัญญาทาสชัดๆเลยนะครับถ้าคุณจะย้ายทีมอะคุณลองดูเนย์มาร์นะ ปารีสเนี่ยคือนักเลงตัวจริงเลยที่เขากล้าฉีกสัญญาเนย์มาร์198ล้านปอนด์ได้เพราะว่ามันมีเขาจ่ายได้ไง แต่ค่าตัวระดับ326ล้านปอนด์กับนักเตะวัย17ปี impossible ครับ ไม่มีสโมสรไหนจะไปเซ็นสัญญากับอัสซูฟาติแน่นอนซึ่งวันนี้บาร์เซโลนาได้ต่อสัญญาฉบับใหม่กับอัสซูฟาติเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเซ็นสัญญานักเตะ30ล้านปอนด์นะครับก็คือจูดเบลลิงแฮมนี่แหละนะครับ มันมีประเด็นออกมา2วันข่าว2วันข่าวนะครับผมก็ตามมาเรื่อยๆเนาะเมื่อวานไม่ได้ทำข่าวแมนยูให้ แต่วันนี้เนี่ย เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมนะครับก็ดูเหมือนว่านะครับสโมสรเชลซีเนี่ย จะไม่แข่งกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดละจะปล่อยให้ดอร์ทมุนด์กับแมนยูเนี่ยแข่งกันเอง ทีนี้เนี่ยประเด็นของจูดเนี่ยน่าจะโอเคกับดอร์ทมุนด์มากที่สุด เพราะตัวอย่างอย่างซานโชและก็เอลลิงแฮลันนี่แหละนะครับแต่ทีนี้เนี่ยแมนยูมีข้อเสนอที่ มันเป็นเรื่องของเงินนะครับซึ่งมันก็ทำให้จูดเนี่ย มันก็หวั่นไหวเหมือนกันเนาะเพราะเขาก็อยากอยู่แมนยูแต่วันนี้นะครับผมยังยืนยันนะครับว่าจูดจะเลือกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ชัดเจนตามนี้นะครับโอกาสแมนยูก็มีเหมือนกันแต่น้อยกว่าดอร์ทมุนด์นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคูลิบารีกันนะครับวันนี้นะครับก็กลายเป็นสโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะต้องแข่งขันกันนะครับก็มันเป็นจุดบอดของทีมเหมือนกันนะเซนเตอร์แบ็กเนี่ยมันเป็นเราจะหาเซนเตอร์แบ็กที่เล่นให้กับทีมเราดีๆเนี่ยยากมากในโลกนี้นะครับนักเตะระดับโลกในยุคนี้เนี่ยมันไม่เหมือนกับนักเตะระดับโลกในยุคก่อนและที่สำคัญก็คือ ยุคก่อนเนี่ยเก่งจริงยุคนี้ไปเล่นกับบางทีมแล้วมันก็ไม่ใช่นะครับตามรายงานจากสื่อต่างประเทศในวันนี้นะครับว่า คูลิบารีนะครับกับค่าตัว90ล้านปอนด์ดูเหมือนว่านะครับสโมสรลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงต้องแข่งขันกันต่อ เพราะว่านาโปลีจะยังไม่ยอมขายในราคาที่ต่ำกว่านี้นะครับก็เอามาอัปเดตให้ทราบว่าแมนยูกับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องแข่งขันในดีลของคูลิบารีกันต่อไปนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพในตำแหน่งกองหลังนะครับแมนยูเคยเป็นข่าวกับนักเตะคนนี้อยู่แล้วนะครับรูเบน ดิอาสนะครับรูเบน ดิอาสเนี่ยเป็นเซนเตอร์แบ็กของสโมสรเบนฟิก้าเป็นนักเตะที่เก่งมาก แล้วก็เป็นนักเตะอายุแค่23 ปีสูง 187 เซนติเมตรหนัก 83 กิโลกรัมนะครับนักเตะคนนี้สวมเสื้อหมายเลข 6 ให้เบนฟิก้าแล้วก็ติดทีมชาติโปรตุเกสตำแหน่งกองหลังสวมเสื้อหมายเลข 13 นักเตะคนนี้คริสเตียโน โรนัลโดยังบอกเลยว่าโอ้โหแมนยูต้องเซ็นนะเด็กคนนี้เนี่ยวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวนะครับว่าสนใจ เจ้าตัวรูเบน ดิอาสอีกครั้งแต่จะต้องขายต้องเซ็นสัญญาอยู่ใน rate ประมาณ87ล้านปอนด์87ล้านปอนด์เนี่ยมันใกล้เคียงกับคูลิบลีนะครับฉะนั้นโซชาต้องเลือกครับถ้าเลือกดิอาสผมว่าใช้งานได้ยาวเพราะอายุ23ปีถ้าคูลิบลีอายุ28ใช้งานเต็มที่ได้อีก3ปีเหมือนกันแต่อันนั้นสุดยอดเหมือนกันชัดเจนตามนี้นะครับเดี๋ยวรอดูกันว่าโซชาจะเลือกใครนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของผมจะพูดเรื่องราวของแกรี่ เนวิลเนาะว่าวันนี้เนี่ยเนวิลเนี่ยบอกโซชาไปแล้วนะ คุณจะต้องเจอปัญหาที่ปวดหัวที่สุดก็คือการเลือกผู้รักษาประตูตัวจริงในฤดูกาลหน้านะครับ ผลงานของดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยไม่ธรรมดา ในขณะที่สกายสปอร์ตเนี่ยก็พูดถึง DKR เหมือนกันในทางที่ดีนะว่า คือคนที่ไว้ใจได้เครื่องหมายคำถามด้วย นะครับ เนวิลบอกนะครับว่าโซชาเลี่ยงที่จะปวดหัวไม่ได้ในฤดูกาลหน้านะครับกับผู้รักษาประตูตัวจริงของแมนยูนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามดีทั้งนั้นแต่คนที่จะไว้ใจได้ที่สุดคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุดนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยเชื่อว่านะครับในฤดูกาลหน้าเนี่ยดีนเฮนเดอร์สันนะครับจะถูกปล่อยให้ยืมตัว และใจของโซชาจะเลือก DKR เป็นมือหนึ่งในฤดูกาลหน้าเช่นกัน ชัดเจนตามนี้นะครับนี่คือสิ่งที่แกรี่ เนวิลเนี่ย พูดถึงสิ่งที่ปวดหัวไว้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของเป๊ป กาดิโอล่ากันนะครับเรื่องราวของลีออนไบเล่นะครับวันนี้เนี่ยสถานการณ์ที่เราทราบกันอยู่แล้วก็คือซาเน่เนี่ย ปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เป๊ปเป็นคนพูดเอง และเป๊ปก็ยืนยันนะครับว่าตอนนี้เองเนี่ยต่อให้ลีรอยซาเน่ย้ายไปนะครับเขาก็มีฟิลโฟเดน มีนักเตะอีกหลายๆคนที่กำลังพัฒนาในระบบเยาวชนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับฉะนั้นผมก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่าถ้าจะเซ็นสัญญากับนักเตะค่าตัว 40 ล้านปอนด์อย่างลีออนไบเล่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะมีฟิลโฟเดนมาแทนที่ครับก็ในดีลของลีรอยซาเน่น่าจะจบก็คือย้ายนั่นเองนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของคริส สมอลลิงนะครับคริส สมอลลิงนี่ออกได้หลายทางเลยนะครับผมเอาบทสรุปสั้นๆเนาะว่า สโมสรโรม่ายื่นข้อเสนอ18ล้าน ยูโรให้กับแมนยูพิจารณาแล้วนะครับน่าจะเป็นลำดับท้ายๆเลยเพราะว่าโรม่าจะไม่ยุ่งดีลของคริส สมอลลิงอีกแล้วนะครับก็แมนยูต้องตัดสินใจตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของการเสริมทัพนักเตะของแมนยูอีกหนึ่งคนนะครับเป็นนักเตะกองหลังของสโมสรเรียลบาโยริดนะครับก็เป็นโมฮัมเหม็ดซาลิซูนะครับซาลิซูสูง191เซนติเมตรหนัก82กิโลกรัมนะครับเป็นกองหลังของสโมสรเรียลบาโยริดนะครับสวมเสื้อหมายเลข27นะครับอายุ21ปีแค่นั้นเองนะครับทีนี้นักเตะคนนี้นะครับมีค่าตัวนะครับ ในการฉีกสัญญาในสื่อบอกไว้แค่ 10.8 ล้านปอนด์นะครับเซ็นได้เลยแบบนี้นะครับดีลนี้นี่หวานหมูโซชาแน่นอนนะครับ ปิดท้ายด้วยข่าวนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวของ ข่าวจากสื่อก็คือ Manchester Evening นะครับมีการเปิดเผยนะครับว่าในดีลของริชาร์ดลิสันเนี่ยโซชาเคยสนใจที่จะดึงตัวมาในช่วงของเดือนมกราคมนี้มารอบนึงแล้วที่ผ่านมานะครับมกราคมที่ผ่านมาแต่ริชาร์ดลิสันปฏิเสธนะครับซึ่งในตอนนี้นะครับ ดูเหมือนว่านะครับโซชาเองเนี่ยอาจจะเลือกพิจารณา ดึงริชาร์ดลิสันอีกครั้งในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับก็เดี๋ยวรอดูรายละเอียดที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับนี่คือเรื่องราวนะครับบทสรุปของสโมสร Manchester United ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณ True Vision นะครับสดที่นี่ที่เดียว True Vision นะครับสนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อน สวัสดีครับ